ข่าวด่วน ศบคแจ้งแล้ว เงินเยียวยา ห้าพัน บาท เพิ่มเป็น หนึ่ง เดือนหรือไม่ ออกมาแถลงแล้วประเด็นนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mommy Boombim นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็มาไขประเด็นนะคะที่ว่าจะมีการแจกเงินเยียวยาเพิ่มเดือนที่สี่ เดือนที่ห้า เดือนที่หก หรือจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็น สามหมื่น บาทนะคะ ในโครงการเยียวยาเราไม่ทิ้งกันเนี่ย ตรงนี้นะคะก็มีประเด็นกันมาหลายเดือนเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีการขยายพรกฉุกเฉินนะคะ จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะ และก็มีกระแสข่าวหลายๆช่องนะคะว่า มีการวิเคราะห์นะคะว่าจะมีการจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มอีกนะคะ ซึ่งแม่บุ๋มนะคะก็ได้ดูแล้วนะคะ หลายเดือนมาแล้วนะคะ ก็ยังไม่มีการจ่ายเงิน ตัวแม่บุ๋มเองนะคะ ก็ได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครบถ้วนแล้วนะคะ ซึ่งก็มีกระแสข่าวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ว่าจะมีการจ่ายเงินในเดือนที่สี่ เดือนที่ห้า เดือนที่หกเนี่ย เราก็รอกันใช่ไหมคะ ก็แบบว่ารู้สึกมีความหวังเนาะ แล้วทีนี้นะคะ วันนี้นะคะ ทางศบคนะคะ ก็ได้มีการออกมาแถลงถึงประเด็นนี้นะคะ แจ้งเพิ่มเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ต่ออีกหนึ่งเดือนหรือไม่นะคะ จากประเด็นนี้นะคะ ทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือศบคนะคะ ก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะว่าไม่เป็นความจริงนะคะ เนื่องจากทางศบคนะคะ ไม่เคยกล่าวว่ามีการต่อมาตรการเยียวยาอีกหนึ่งเดือน อีกทั้งปัจจุบันนะคะ มาตรการเราไม่ทิ้งกันหรือมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนนั้น ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ พูดง่ายๆก็คือเขาแจกครบแล้วนะคะ จะเหลือแค่มาตรการที่เยียวยากลุ่มที่ยังไม่เคยได้นะคะ อย่างเช่นกลุ่มตกหล่น กลุ่มร้องทุกข์นะคะ แล้วก็ กลุ่มประกันสังคมนะคะ ที่ อยู่ในมาตรา สามสิบสาม แต่ยังไม่ครบ หก เดือนนะคะ ยัง ยังไม่มีสิทธิ์ได้เงินเยียวยาจากประกันสังคมนะคะ ตรงนี้นะคะ ทาง กระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวงเงินนี้ แล้วก็ ทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็ได้โอนเงินให้กับทางประกันสังคมนะคะ ซึ่งประกันสังคมเนี่ยก็จะโอนต่อให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ ซึ่งตรงนี้ ซึ่งเงินตรงนี้นะคะ จะจ่ายในวันไหน ก็คือทางประกันสังคมก็ได้ออกมาแถลงความคืบหน้าแล้วนะคะ ว่าจะจ่ายในประมาณกลางเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ก็ให้กลุ่มนี้รอกันไปนะคะ จะได้เงินอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีข่าวคืบหน้ามากกว่านี้นะคะ แม่บุ๋มจะรีบนำมาอัปเดตให้กับทุกคนได้รับทราบกันนะคะ สำหรับข่าวนี้นะคะ ก็ต้องขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ